ที่นี่เขาดังมะขามใช่ไหมเห็นมีแฟนคลับมาเม้นบอกเจ๊สามว่าอยากให้เราไปสวนมะขามเขา
อ๋อเหรอ
แต่ว่าทีเนี้ยบนต้นมะขามอ่ะมันก็จะมีสิงสารสัตว์โดยเฉพาะงูเขียวงูเขียว
ไปเลยทิศ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่จ๋า
สวัสดีค่ะพี่ทิศ เดี๋ยวใส่แมสให้มันดีๆหน่อยดิ
ฮะเหรอมันผิดข้างเหรอ
ไม่ผิดข้างแต่แบบ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่เพชรบูรณ์
น้ำซุนค่ะ
อ๋อเพชรบูรณ์ที่เขามีมะขามหวานเยอะๆเหรอ
เขาค้อนี่เรามาเขาค้อไงทริปเนี้ยพี่ทิศ
มะขามที่นี่ดียังไง
ขาว ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แต่ทำไมป้ายมีแต่หมูเขาขายมะขามกับหมูอ่ะที่เนี่ย
เดี๋ยวไปถามไหม
ถามป้ายเลยอ่ะ
ว่าไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ที่นี่ขายหมูอ่ะมะขามเหรอคะ
จ้ามะขามหมูมีค่ะ
มีหมู
ไม่
จ้า
เนื้อหมูอ่ะนะ
ไอ้มะขามหมู
อ๋อ
เป็นมะขามหมูครึ่งดิบครึ่งสุก
อ่า
อ๋ออันนี้ชิมได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่า
อ๋อคำว่าหมูคือมะขามเป็นพันธุ์หมูมันคือพันธุ์หรือว่าอะไรไม่ใช่มัน
ชิมนะคะ ไม่ใช่ มันคือมะขาม
คือ
มันคือยังไม่สุก
ครึ่งดิบครึ่งสุก
มันเป็นมะขามยังไม่สุก
อ๋อ
หมดหน้ามาแล้ว
มะขามหมูอะนะ
จ้า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว มันจะออกช่วงเดือนตุลา
อ๋อ
หวาน
อร่อยไหมชิมยัง
ไปถึงมกรา
หวาน
ไหนลองชิมก่อนดูนะมะขาม
อืม
อือหือหวานมาก
นี่ค่ะ
อ่า
อันนี้อะไรคะ
พันธุ์สีทอง
อันนี้ที่หนูกินอันนี้อะไรคะ
พันธุ์สีทองตัวนั้นลูกมัน
อ่า
นี่แม่มันเหรอคะ
ตัวนี้แม่มัน
ครับ
ฝักใหญ่ๆนี่คือแม่มัน
มีลูกมันกับแม่ อืม
มีอะไรอีกนอกจากเป็นมะขามแบบนี้คะ
มีพันธุ์ประกาย
อืม
มีปลากายทองสีทอง
ขันตี
พ่อปลากายทอง
จ้าแล้วก็ขันตี
ช่องกายแฮรู้ครับ
แล้วก็ขันตี
ครับแปลโทรศัพท์มาครับ
จ้า
นี่ตรงนู้นน่าสนใจนะ
อืม
ตรงนู้นน่ะ
อันนั้นมะขามอะไรครับน่ะ
ใหญ่ประกาย
มะขามสวยสวยสวย
อันนี้มะขามอะไรครับที่เขามุงกันอยู่
ตัวนั้น
แค่อิ่ม
มะขามแช่อิ่ม
มะขามแช่อิ่ม
แล้วก็ตัวนี้พันธุ์ประกายฝักใหญ่ ตัวนี้เนื้อจะเยอะเนื้อฟู
อ่ะเดี๋ยวลอง กินปลากายทองเขาบอกเนื้อจะเยอะแล้วฟูจริงนะดู
ไก่ทอง
สีทองมันจะเนื้อเหนียว
อืม
แล้วแต่ชอบเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะสำหรับคนที่มานะ
แล้วพี่จ๋าพามาทำไมเนี่ยเพชรบูรณ์เขาค้อเนี่ย
ฮะ
พามาทำไม
เราอ่ะมาใช้หนี้ที่นี่
อ๋อเหรอ
ที่นี่เขาดังมะขามใช่ไหมเห็นมีแฟนคลับมาเม้นบอกเจ๊สามว่าอยากให้เราไปสวนมะขามเขา
จริงเหรอ
เดี๋ยวเขามารอรับเรารอดูเราสองคนนะไปใช้หนี้ไปปีนต้นมะขามดูดิว่ามันจะแบบหมูมันชื่อมะขามหรือเปล่าอ่ะพี่ทิศเราก็ถึงแล้วที่ไร่มะขามหวานบ้านสวนพิมพาพร
จากที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแฟนคลับเนาะ
เป็นแฟนคลับตอนเนี้ย
โอ้โห
มาเป็นเจ้านายเราแล้ว
มาเป็นเจ้านายเราแล้วแล้วก็มีไร่มะขามที่นี่
ประมาณ41ไร่อะใหญ่มาก
41 ไร่เขาขาดลูกจ้าง
เราก็มาทำเลย
ไปหาพี่เขาเลยเดี๋ยว
ไป
เอ้าว้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชื่อพี่อะไรนะคะ
อ้าว
ผมชื่อประพันธ์พิมพาพรนะครับ ชื่อเล่นว่าหลีถังครับผม
พี่เป็นลูกครึ่ง
พี่หลีถัง เป็นลูกชายเจ้าของสวนมะขามหวานที่นี่ครับ
นี่นะฮะ
ชื่อพี่หลีถังเหรอทำไมชื่อนี้คะหนูสงสัย
ครับผม พอดีเมื่อก่อนเกิดมาเป็นช่วงหนังจีนพระเอกกำลังดัง
แต่พี่หล่อกว่าหนังจีนอีก
ไปมายังไงครับถึงทำมะขามหวาน
จากประวัติแท้ๆเลยนะครับ เพราะว่าคนที่ชื่อตาแปะเนี่ย
ตาแป๊ะคือพ่อพี่หลีถัง
ไม่ใช่ครับ เป็นคนที่เอามะขามหวานต้นแรกเขานำมะขามเปรี้ยวจากต่างประเทศมาแล้วเขาเอามาเพาะเมล็ดแล้วก็มาปลูกที่ชนแดน
ครับ ครับ ครับ
จนกลายมาเป็นมะขามหวานพันธุ์ประกายทองเขาเรียกว่าตะแปะ
จากมะขามเปรี้ยวอะนะ
ใช่ครับกลายพันธุ์ใช่ครับมันกลายพันธุ์แล้วจากนั้นมาเขาก็ขยายพันธุ์กันจนของผมเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ5สายพันธุ์1พันธุ์ประกายทอง2พันธุ์สีทอง3พันธุ์ขันตี
จนหวานเลยเหรอ
อืมครับ
4สีชมพู5อินทผลัม
วันนี้หนูต้องทำอะไรบ้างคะหนูพร้อมแล้วพี่หลีถัง
วันนี้ผมจะให้ขึ้นต้นมะขามครับ
สบาย
แต่ว่าทีเนี้ยบนต้นมะขามอ่ะมันก็จะมีสิงสารสัตว์โดยเฉพาะงูเขียวงูเขียวทีเนี้ยคือเวลาขึ้นต้องคอยสังเกตคอยระวัง
มอง
มันต้องเริ่มจากอะไรคะ
ไม่มันต้องมีอุปกรณ์ก่อน
เราต้องมีอุปกรณ์ก่อนครับ
อ้าวเจ๊สวัสดีเจ๊ยัง
กระเป๋าสั่งทำค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กระเป๋าสั่งทำสำหรับพี่จ๋ากับพี่ทิพย์ค่ะ
โอ้ยกระเป๋าสั่งทำ
ครับ
โอ
พิเศษมากเลยอันนี้
้ เอาน่ารักดี
เอาเวลาปีน
ใช่
อย่างนี้เก็บ
แนว
หาของหมูให้เรากินอีกแล้ววันนี้
เดี๋ยวมาใครเก็บ แข่งกันดีกว่าไหมใครเก็
เอาไหม
ได้
บได้เยอะกว่า
เอาต้นไหนพี่จ๋าให้ผมให้เลือกเลย
เดี๋ยว มันมีอันอื่นนะที่แบบนอกจากปีนอะต้องดูแลไหมคะ
ค่ะต้องดูแลต้องใส่ปุ๋ย ห่มฟางรดน้ำ
ไปพี่ทิศ
ไปพิธีที่จ๋าไป
พร้อม
ตามพี่เขาไป
ตอนนี้นะก่อนที่เราจะไปแข่งเราต้องดูแลรักษาต้นมะขามก่อนไปแล้วนะอุ้ย
มันหนักไหมอะ
หนักดิกูแบบพี่
อีกอันไหมอีกอันหนึ่งไหม
เอ้ยพอแล้วเร็ว
กูก็ไม่ได้ตังค์ด้วย
โอ้คุณอย่าเพิ่ง ดูคือกระสอบปุ๋ยง่ายกว่าอีกอะ
มา โอ้ สบายนะวันนี้นะ นี่แหละบอกแล้ว
ที่ไร่ดุสิตาเคยทำไหมแบบเนี้ย
โอ้ยสบายนะบ่อปลานิลบ่ออะไรเต็มเลยไล่ดูสตาร์นะ
ตอนนี้ยังมีไหม
ฮะ
ตอนนี้ยังมีไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ตอนนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นของเมียเป็นของเมียจ๋าไปสองอันเลยจ๋า
เออดิ
พลังควายจริงๆจ๋ามีพลังควาย
เฮ้ยรู้แล้ว ใส่หลังมาเลยมา พาดยาวพาดยาว
ฮะ
พี่ทิศ
ครับ
เดี๋ยวลองยอดนี่ดิ
อุ้ยหนักมาก
ลองดู
มันหนัก
โอ้โหพี่ทิศโชว์พี่เขาหน่อยเหมือนยกลังน้ำแข็งอ่ะโอ้ยอย่าให้พูดเลยมาเดี๋ยวทำให้ดูพี่ทิศยกได้เยอะมากก้มเลยก้ม
จริงเหรอจ๋า
จริงดิทิศ
โอ้โห
ทีนึงทิศ
มันต้องขวางหรือเปล่าวะ
ไปเลยทิศ
โอ้ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นได้
ลองไหมล่ะ
เออไม่ลองไปเลย
มาลองเลย
มาลองดู
ไม่ไหว
เออลองดูลองก่อน
แหมสั่งเก่งจังเลยมึงไอ้เอิร์ธ
อ่ะไปเลย นั่นเห็นไหม
เฮ้ย เอ้ย
คนใส่มันใส่ไม่เป็น
เอ้ยไปเว้ยเอ้ยอย่าจับดิที่จับดิ
อ้าวทรงพระพรพระเจ้าทรงพระพร
เออ
เห็นไหมไป เวลาใช้แรงงานควายปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยไม่ดังมาก
โอเค ปึ๊บ เป็นยังไง
แคบเลย
สบายใช่ไหมเอาจ๋าจัดการนะโรยนะ
เหนื่อยมาก
เป็นไง
ลุยดิ
เหมือนยกน้ำแข็งไหมเมื่อกี้
ไม่เหมือนเลยหนักมาก ว่าเหนื่อยวะ
พี่ดิษพี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
20โล 20 โลถ้ากี่ต้นนะครับไร่หนึ่ง
ก็ ผมจะเน้นตัวที่ทำเงินหลักๆอะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นพวกพันธุ์ใส่พันธุ์ตะแปะนั่นคือจะใส่ทุกต้นเลยครับแต่ทีเนี้ยว่าพันธุ์สีทองเป็นพันธุ์ที่หวานอยู่แล้วเราก็จะแค่ ให้แค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว
แค่นี้หายใจ
ตัวเองอ่ะสองฟางไปเอามาไปนะ
ลึกๆฮะยังไม่พอเหรอครับเนี่ย
เออไปอีกสองอัน
ยังครับ
โอ้
วิธีการใส่ปุ๋ยเราจะดูทรงพุ่มเป็นหลักปลายพุ่มตกตรงไหนรากจะอยู่ตรงนั้นครับ
มาพร้อม
มาพร้อมแล้วครับครับ
เลยฟังพี่ทิศไปดูก่อนหนูหายใจแป๊บนึง
ช่วยดิช่วยดิช่วยหัวหน้าดิ
ไปเร็วไปช่วยดิ
ให้เจ้านายทำให้ดูก่อน
ทำการโรยเลยครับ
เพื่ออะไรคะการโรยแบบนี้
เพื่อไม่ให้มันร้อนให้เหมือนคล้ายๆว่าเวลาเราใส่ มูลสัตว์เข้าไปแล้วเนี่ยเราลดน้ำหมักนะครับ
มันจะไม่เค็ม
มันจะทำให้ตัวนี้ย่อยสลายง่าย ก็คือมันจะเป็นปุ๋ยในอนาคตอีก3 เดือนข้างหน้าจะเป็นปุ๋ยเขาดึงไปเป็นช่อดอกแล้วก็เป็นผล
พี่ครับคนนี้ทำถูกไหมครับพี่
ฟูฟูค่ะฟูฟูค่ะ
ฟูฟู
ปุ๋ยนี่หวานเลยใช่ไหมครับ
เราใช้วิธีการโรยเลยครับ
อ๋อโรย หวานอย่างนี้ใช่ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวพี่จ๋าอยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวจะหวานให้
ไปพี่ทิศไป
โอเคครับไป
ตอนนี้นะพี่ทิศเราก็แบบดูแลรักษาต้นมะขามไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันเก็บดีกว่า
บำรุงแล้ว ใช่
เจ้านายอ่ะเขาจะเป็นคนเลือกต้นให้นะ
พี่ทิศต้นนู้น
อ๋อโอเค
ฮะนึกต้นอีกเหรอ
ใช่
ให้เลือกเลยครับสองต้นนี้
หน
ไม่
ครับ
มาเป่า
ูต้น
พี่จิ้มเลย
ยิงฉุบ
นี้นะ
พี่จิ้มเลย
เป่าชุบดีกว่า
เป่ายิงฉุบ
เอายิงชุบเออ
ฮะพี่ทิศดูพุ่ง
เป่าชุบดีกว่า
แพ้ได้ต้นพึ่งอ่ะพูดเลยแพ้ได้ต้นพึ่ง
ตรงเลย
แพ้แล้วต้นพึ่ง
พี่
มันเสี่ยงทายกันหน่อยสิ
ไม่เสี่ยงอ่ะหนูจะต้นนี้พี่ไปพึ่งบ้างดิพี่ไม่เคยเจอพึ่ง
ไม่ได้เป่ายิงชุบ
ชุบก่อนอ่ะชุบ
เลย
ฉุบเฉยมา
ก่อนลองชุบก่อน
ชุบชุบ
ผมเอาต้นพึ่งมาแต่ฉุบเฉยทีเดียว
ทีเดียวนะ หนึ่ง
ใครแพ้เอาออกกระดาษดีไหม ผมจะออกอันนี้ให้นี่ผมจะออกกำให้
หนึ่ง
แพ้ได้พึ่งนะ
พี่อย่ามาโกหกหนูด่าเลยนะ
ไม่โกหกผมสาบานต่อหน้าลิงนี่
ตอนหน้าลิงไหนว่าไม่มีสักตัว
มันมีลิงที่นี่
มาหนึ่งสองสาม
สองสาม ว้าย
ชนะพี่แพ้
เจ้าดวงดีมาก
พี่ได้พึ่งน่าสงสารมาก
ตายห่าแล้วผมต้อง
ไปดีกว่าหนูตั้งใจทำงานหนูไปก่อนแล้วไม่รู้
เดี๋ยวจะดูดิว่าขึ้นได้ไหม เฮ้ยห้ามเขย่านะ
ขอลดต้นมะขามก่อนขึ้นด้วยนะ
ห้ามเขย่านะ
อุ้ยเจะที่เจ้าทางเจ้าขาลูกมาทำงานหาลูกทำในพีทีตักเชื่อมเขา สาธุ
มา
พี่ทิศอย่าลืมไหว้จอมปลวกนะ
ครับ ทุกเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษานะครับเทวดาคุ้มครอง ขอให้ลูก ทำงานทำการอย่าได้ผิดพลาดประการใดขอให้มาเป็นมาสุขไปหาสาธุ ลูกทำอะไรผิดพลาดประการใดลูกขอโทษขอขมาลาโทษด้วยนะสาธุอ่ะ
เจ้านายให้เวลาคนละ15 นาทีนะ
15 นาทีมันจะได้เยอะเหรอเจ๊
ใครได้เต็มถุงก่อนให้เจ้านายก่อนนะครับ
เต็มถุงเลยเหรอ โอ้แล้วต้นนี้ไม่มีมะขามเลยอ่ะ
แลกปะล่ะ
มาเอาต้นนี้สิ
แลกปะล่ะ
เออ
ยังไงพี่จ๋าเล่าสิ
เจ๊จ๋า
ว้ายหมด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 
พึ่งกับแว่นตาไม่เข้าสีกันเลยโอ้กูต้องใช้น้ำหนักเบามากเลยนะพึ่งถึงจะไม่ตกใจเนี่ย
มันจะหักนะพี่ พิทิศเกาะดีๆนะ
โอ้ย
ลำบากลำบนจริงๆเลย ลำบากลำบนจริงๆ
มะขามอยู่ไหน มะขามไม่มีเลยอยู่ข้างล่างหมดเลยแล้วกูจะขึ้นมาทำไม
นี่ เว้ยมึงดูกู
ยายสวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนตัว
อุ้ย
ไอ้เอ้ย
จริงมา
ไปไหนขาไม่หายใจ
เอาขอให้ดีขอให้ดี
หยุด คุณยายขามันไม่หยุด
นี่ลังมดนะเนี่ย
ยายขามันไม่หยุด
ค่อยๆเกาะแล้วก็ปีนยันมังนี้
เฮ้ย เท่ไหม
มาขโมยมะขามเราหรือเปล่าขออนุญาตจะขาย
เฮ้ย ฮะ
หนีถังอ่ะ
อ้าวแล้วไม่เห็นโทรบอกเลย
หนีถังเลยต้องไปจัดการเลยหนูไม่ใช่ขโมยค่ะ
นึกก็ มาขโมยมะขาม
ไม่ได้ขโมยครับแค่มาลัก
อ๋อมาลักเฉยๆใช่ไหมไม่ได้ขโมย
ครับ ครับ
เขาบอกว่าดิบไม่เอานะพี่ทิศ
ใช่ไง
คน
ยาย
โดดเลย
เหยียบมนุษย์
ยายเมื่อกี้ขากับพลิกเลยขอบคุณค่ะ พี่ทิศ
ไม่เป็นไร
ปีนทำไมนี่เต็มเลยตรงเนี้ย สบายบือสบายบือไปดีกว่า
เต็มถุงแล้วนะจ๋า
จริงเหรอ
60 กว่าเนี่ยคนจะมาละตอนลูกเขามา ก่อนขึ้นเอ็กไปอยู่
ยากมากเลย
ระวังนะดูมันปอกไม่ปอกนะ
ครับ
มาสอนคนขโมยซะแล้วเนาะ
แปะ
ดูยังไงตัดยังไงเนี่ยนะ
เดี๋ยวแปะนะ
เดี๋ยวตัดแล้วยังไม่ทันได้แปะเลย
แปะแปะแปะ
ยังไม่ทันได้ปอกแปะเลย
เอาตายแล้วคุณยาย คุณยายพี่ทิศทำมะขามร่วง คุณยายมะขามตกจากรวงเต็มเลย
โอ้เสร็จแล้วครับภารกิจ ไปดูกันว่าใครได้เยอะได้น้อย
เอามานี่มา นับนี่คนผู้เชี่ยวชาญน่ะ
เต็มถุงไหมพี่ที
เอามาอย่างไหนเยอะแยะวะ
โอ้พี่ทิศ
นั่งลง
พี่ไปดูในเทปที่หนูเก็บของหนู ยายช่วยหนูเคาะดีกว่ามา
พี่จ๋า ช่วย
ดู
ไม่ได้โกงนะไม่ได้โกงนะปีนแทบตายกูได้แค่เนี้ย
อ่อนไงอ่อนไง
อ้าวช่างเลยทีละคนเลย น่ะ
ได้เท่าไหร่คุณ
2 4 2 โล 2 โลครึ่ง
ว้าวครั้งแรกได้ตั้ง2 โลครึ่งแน่
ออก
เดี๋ยว กันไกลอยู่ในนี้กันไกลเอาออกมา
เอาใส่ไปเราจะไปหาขี้โกงเอาเท่าไหร่
โล 3 โล
ฮะ
ฮะ
โลไก4 ขีด
ฮะ
โลกับ4 ขีด
พี่จ๋าชนะนะครับวันนี้นะครับ แม่กูโง่ ปีนนู่น
โอ้ มันอยู่รอบนี้ปีนทำไม
ก็อยากได้ลูกสวยๆอ่ะลูกดูดิดูดิ
บอกเลยว่ามะขามเขาอร่อยมากนะ
ดูใส่มะขามอะไรดูป้อมเหมือนตัวเอง มะขาม
พี่ดู
โอ้
บอกเลยว่า
ท่านผู้ชม
พี่งอแบบนี้เลย
เลือกซื้ออ่ะโชว์ดิ
มะขามที่เราเก็บวันนี้นะพี่ทิศนะมันก็จะไปนำไปแปรรูปเป็นแบบนี้นะเป็นมะขามแบบนี้เลยเป็นของฝากจากที่นี่เลยนะสวยมากแบบเขาคัดมาอย่างดีนะ
ชื่ออะไร
ชื่อไร่พิมพาพรคือไร่มะขามหวานบ้านสวนพิมพาพรนะใครอยากจะกินนะรับรองว่าอร่อยอะพี่ทิศ
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะฮะมีทางไลน์ทาง Facebook
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้ค่าแรงนี้มาแล้วเจ้าของสวนเจ้าของสวนมาแล้ว
เจ้าของไร่
โอ้แบงค์สวยนะยายหนูชอบมากเลยสี
นี่ค่าแรง
ครับ
แต่ว่าถ้าจ้างคนอื่นนะ
ครับ
มะขามมันจะได้มากกว่านี้
อันนี้ยังได้ไม่ถึง10 บาทเลยเขาจ้างเก็บโลละ10 บาท
อันนี้โลละ10 บาท
โอ้โห
หักหรือว่าจะให้เอารังผึ้งลงมาดีแม่
เอาให้เอารังผึ้งลงมาด้วยเอาให้เอารังผึ้งลงมาด้วย
ไม่หักเงินแต่ต้องเอารังผึ้งลง
ใช่ใช่
ว้ายสบายรับเงินก่อนดีกว่า
รังผึ้งลงมา
สบายมากเลยแม่กูบอกเลยเตรียมตัววิ่งนะ
เฮ้ยแตกแล้ว
โอ๊ยหัวกู ต่อยไหม
ปล่อยดิปล่อยแล้ว นี่พี่จ๋า กูดูดิ ปล่อยแล้ว เนี่ยตรงหัวเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเหล็กในป่ะปวดไหมปวดปกติบอกปกติ
ทำไงวะพี่จ๋า
กูหนูบอกแล้วอย่าไปจับ เนี่ยเหล็กใน
โอ้
นี่ไงเหล็กในออกละ
บาดทะยักกู
เนี่ยเหล็กในนี่ไงเหล็กในพึ่ง
โอ้นี่เหรอ
นี่ไง
ไหนไม่เห็น
เหล็กในพึ่ง
ปวดว่ะ
เอามาขามฝากพี่จ๋าไว้ดิ แบกขึ้นไปทำไม
ไม่เดี๋ยวไม้ลง เอ้ยสงสารเขา เขาอยู่ไหม ปากกู ไม่ได้แล้วล่ะ พอเถอะพอเถอะ
ไป
มันปล่อย
วิ่งเลยวิ่งเลย
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณไร่มะขามหวานบ้านสวนพิมพาพร
พิมพาพรขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณคุณยายมากเลยนะที่ให้พวกเรามาลองทำอาชีพ
อาชีพ
เนาะมันต้องใจรักแล้วก็
แล้วต้องขอบคุณ คุณยายแล้วก็ครอบครัวคุณยายที่เป็นแฟนคลับเราด้วย
ลูกๆคุณยาย ที่เป็นแฟนคลับเรานะที่ให้เรามาทำเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ว่าเข้ามาอยู่ๆมาขอทำเนาะเขาก็ต้องสอนต้องแบบให้คำความรู้ให้คำแนะนำเราก่อนเนาะ
ครับ ครับ เป็น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็
และกด subscribe ให้กับน้องพี่นี่เรารายการแล้วด้วยนะคะแล้วก็ฝากคนที่ชอบกินมะขามนะสั่งมาเลยนะบ้านสวนพิมพาพรนะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้แล้วก็กิ้งก้างไปหาพี่เขาได้เลยนะโอเควันนี้ต้องลาไปก่อนนะพี่นะ
ได้ครับได้ครับ ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมช่องกายฮารุเหมือนเดิมนะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด
ครับ
subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณยายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย นี่วิธีการวิ่งหนีผึ้งนะฮะถ้าเจอผึ้งเสร็จปุ๊บเราต้องรีบกระโดดน้ำอย่างนี้เลยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้วก็ดำน้ำ